สวัสดีครับค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถไฟฟ้า 100% จาก BYD รุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศไทยนั่นคือ BYD Yuan Plus รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกการเดินทางของคุณสะดวกสบาย ปลอดภัยและทันสมัยไปพร้อมกันไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล เริ่มต้นด้วยดีไซน์ภายนอกของรถคันนี้ BYD Yuan Plus มีความยาว 4,455 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร สูง 1,615 มิลลิเมตร และมีฐานล้อ 2,720 มิลลิเมตร ทำให้มีสัดส่วนที่ลงตัวและดูสปอร์ตทันสมัย ไฟหน้าเลดออกแบบให้สว่างชัดและให้แสงกว้าง ครอบคลุมถนนหน้าอย่างเต็มที่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางเศษ 215 ส่วน 55 R18 ช่วยให้การขับขี่มั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น เส้นสายของตัวถังเน้นความเรียบหรู แต่ยังให้ความรู้สึกทันสมัยและคล่องตัว เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะเห็นความโค้งเว้าและเส้นสายที่ลื่นไหล เริ่มจากกระจังหน้าที่ออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ไปจนถึงหลังคาที่ลาดเอียงเล็กน้อยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ประตูและกระจกด้านข้างถูกออกแบบให้ลดแรงต้านลม ทำให้รถมีความนิ่งในขณะขับด้วยความเร็วสูง เข้าไปในห้องโดยสารภายในของ BYD Yuan Plus ถูกออกแบบด้วยวัสดุคุณภาพสูงมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ DiLink 4.0 ช่วยให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนควบคุมระบบมัลติมีเดียและตรวจสอบสถานะของรถได้อย่างสะดวก เบาะนั่ง 5 ที่นั่งรองรับสรีระได้ดีนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร โดยเบาะด้านหลังสามารถปรับพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในเมืองและการเดินทางระยะยาว หลังคาพาโนรามาซันรูฟทำให้รู้สึกโปร่งโล่งและเพลิดเพลินกับวิวรอบด้านขณะขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเบรกมือไฟฟ้าและฟังก์ชันออโต้โฮทำให้หยุดรถง่ายขึ้นในสภาพจราจรหนาแน่น ในด้านสมรรถนะ BYD Yuan Plus ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง 150 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 204 แรงม้าให้แรงบิดสูงถึง 310 นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 7.3 วินาที นอกจากนี้ยังมีให้เลือก 2 รุ่นแบตเตอรี่คือ 49.92 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ราว 430 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC และ 60.48 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ถึง 510 กิโลเมตร ทำให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล แบตเตอรี่แบบ Blade ของ BYD ถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความเสถียรทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ว่าระบบไฟฟ้าจะทำงานได้อย่างปลอดภัยแม้ในสภาพอากาศร้อนหรือเย็นจัด ระบบการชาร์จสามารถรองรับการชาร์จแบบเร็ว ทำให้รถสามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ภายในเวลาเพียง 30-40 นาที ด้านความปลอดภัย BYD Yuan Plus มาพร้อมระบบ ABS ESC ถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบ ISOFIX สำหรับการติดตั้งที่นั่งเด็กนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับ ADAS ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้อง 360 องศาทำให้ทุกการขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้น สำหรับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Yuan Plus ยังมีฟังก์ชัน Smart Parking Assist ช่วยจอดรถอัตโนมัติรวมถึงเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องด้านหลัง ทำให้การจอดรถง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ผู้ขับขี่สามารถจอดรถในพื้นที่แคบได้โดยไม่ต้องกังวล นอกจากเทคโนโลยีและความปลอดภัยแล้ว ระบบ Infotainment ก็มีฟีเจอร์ครบครัน รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถฟังเพลง ดูแผนที่หรือรับสายโทรศัพท์ได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ด้านราคาตลาดในประเทศไทย BYD Yuan Plus รุ่น Standard Range ราคาอยู่ที่ประมาณ 156,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้รับ ในขณะเดียวกันการขยายศูนย์บริการของ BYD ในไทยก็ทำให้การดูแลรักษาและซ่อมบำรุงสะดวกยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับรถ SUV ไฟฟ้าอื่น ๆ ในตลาดไทย Yuan Plus มีจุดเด่นทั้งในด้านราคารถที่เข้าถึงได้ง่าย การออกแบบที่ทันสมัยสมรรถนะที่แรงพอเหมาะและความสามารถในการวิ่งระยะไกลทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ครบทุกด้าน นอกจากการใช้งานในเมือง Yuan Plus ยังเหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด เพราะสามารถรองรับสัมภาระได้เพียงพอ มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB และช่องชาร์จไฟหอลายจุดในห้องโดยสารเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับทุกคน ในส่วนของดีไซน์ภายใน Yuan Plus ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งเบาะหนังและพลาสติกอ่อนทำให้สัมผัสถึงความหรูหราและทันสมัย พวงมาลัยและแผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่าย แผงหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลรถอย่างชัดเจน ทั้งความเร็วระยะทางแบตเตอรี่และระบบช่วยขับ สำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรถไฟฟ้า Yuan Plus เป็นทางเลือกที่ลดการปล่อยคาร์บอนและเสียงรบกวน นอกจากนี้ระบบ Regenerative Braking ช่วยชาร์จแบตเตอรี่ขณะเบรกทำให้ประหยัดพลังงานและเพิ่มระยะทางในการวิ่ง ฟีเจอร์ความบันเทิงเพิ่มเติมใน Yuan Plus รวมถึงหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่สามารถดูวิดีโอ เล่นเพลงหรือเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ระบบเสียงรอบทิศทางช่วยให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง และมีระบบนำทาง GPS พร้อมคำสั่งเสียงช่วยให้เดินทางได้สะดวก ด้วยระบบเชื่อมต่อ DiLink 4.0 ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะรถ ตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ และวางแผนเส้นทางการชาร์จได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังสามารถปรับตั้งค่ารถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นเปิด ปิดระบบปรับอากาศจองเวลาชาร์จ หรือเปิดล็อกประตู ในด้านสมรรถนะ Yuan Plus ยังมีโหมดการขับขี่หลายแบบเช่น Eco Normal และ Sport เพื่อให้ผู้ขับขี่ปรับสมรรถนะของรถตามความต้องการ ทั้งแรงบิดความเร็วและการใช้พลังงานทำให้การขับขี่สนุกและประหยัดพลังงาน ท้ายที่สุด BYD Yuan Plus เป็นรถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีครบครันสมรรถนะแรงและปลอดภัยเหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าในตลาดไทย ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าหากคุณสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสีตัวถัง รุ่นย่อยหรือช่องทางการสั่งซื้ออย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ค่ะ